อัปเดตหน้างานวันนี้นะครับ จะเป็นงานบ้านของคุณศิรนิรินธน์นะครับ อยู่แถวบ้านถนนหักนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ หน้างานวันนี้เรากำลังไล่เก็บงานทำความสะอาด แล้วก็บริเวณทั้งภายนอกและภายในนะครับ ช่างสีก็กำลังไล่เก็บงานสีแล้วก็ ทาวงกบครับ ส่วนนี้เป็นลักษณะของน้ำตกเทียมนะครับ ส่วนช่างฝ้าตอนนี้กำลังไล่เก็บรอยบุ๋มของสกรูนะครับ ส่วนช่างสีก็กำลังไล่เก็บรอย ไม้นะครับ แล้วก็ไล่ติดซับวงกบประตูทั้งหมดครับ และทีมแม่บ้านก็กำลังไล่เก็บรอยหยดสีที่เปื้อนจากการทาสีต่างๆ ทั้งบริเวณภายในและก็ในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมีการอัปเดตผลงานเราเรื่อยๆนะครับ